กูก็เห็นกูจะอ้วกแตกแล้ว
ป้า
เป็นตีนกับหัว
ป้า ช่วยขายของ
ใครสอนแกพูดอะ
ป้าโดนใจให้พูดเพราะป้าหมั่นไส้คนประเภทนี้ ไปเอาขี้ไม่มันดม
ที่รัก
ป้าโดนใจนะ
เนี่ย ซื้อบ้านซื้อมากี่บาท
หนูเป็นเมียเขาได้เหรอ
กูก็เห็นกูจะอ้วกแตกแล้ว
ป้า ป้าช่วยขายของช่วยขายของช่วยขายของ
อย่าเห็นด้วยกับไอ้คนนี้นะ
ช่วยขายของ
อย่าไปถึงที่มันทำไมล่ะ
เอาเหรอ
ช่วยขายของ
เคลี้ยงหน้ามันเลยนะ
เฟี้ยงเลยเหรอน้ำผึ้งอันนี้นะคะที่ฉันทานทุกเช้าเลยตอนเช้าก็สุภาพน่ารักสง่างามแบบนี้ไงคะ
น้ำผึ้งป่านะครับสนใจก็คอมเมนต์แล้วกด เอฟ ได้เลยนะฮะ อ่ะแล้วก็น้ำปลาร้าหนู น้ำปลาร้า
น้ำปลาร้าคือทานกับส้มตำอร่อยมากรสปูม้า
แล้วทานอะไร
พอน้องเขาทนไม่ได้ถึงพูด ชีวิตจริงไม่พูดหรอกเสียงไอ้นี่
ใช่ไหมเจ๊เจ๊เข้าใจหนูนะ
เข้าใจ
ขอบคุณมากค่ะ
พี่โนด
ค่ะ
คือทำได้หลายเมนูตลอดร้านอ่ะ
ศักนินลัดดาวาสนาดานัยมโน
ค่ะทำได้หลายเมนูจริงแต่ที่ที่ที่ประทับใจที่สุดคือวันนั้นทำเหมือนกับน้ำปลาหวานแล้วก็ที่กินอยู่ตลอดจริงๆที่เรื่องจริงนะคะ
ด
ก็คือกินกับส้มตำตลอด
คือใครสนใจก็เข้าไปในเพจนะฮะ inbox แล้วไม่ใช่ inbox คอมเมนต์เลยคอมเมนต์แล้วก็ตามด้วยรหัสสินค้าที่ขึ้นอยู่ซ้ายมือกับขวามือนะฮะ วันนั้นผมก็ทำข้าวผัดให้ป้า
โอ้ยกูไม่เคยแดกมึงเลยบ้านกูกูก็กินของกูเองศักนินลัดดาวาสนาดานัยมาโนด
ใช่ ดนัยมาโนรัตนาวัฒนาสายลุ่ง
ถ้าใส่ลุง คนนี้ก็ไม่ใช่ของมันเลยเป็น ลูกสาวของญาติฉันอีกคนหนึ่ง
ถูกต้องค่ะ
เฮ้ย
แล้วก็กาแฟ
ค่ะ
อย่าไปฟังเขานะ
ไม่ฟัง
กาแฟครับมีเอสเปรสโซ่และคาปูชิโน่และข้อโกโก้นะฮะ
พระจ๋าจัดการไอ้เหี้ยคนนี้ด้วยให้ตายเลย
ซึ่งแฟนผมน่าจะกินทุกวัน ใครอยากเป็นตัวแทนจำหน่ายโทรศัพท์สอบถามได้เลยมีเงินน้อยก็ซื้อได้เอาไปขายข้าง
พระจัดการด้วยเธอ
กำไรงามสินค้าเราราคาไม่แพงครับ
ค่ะ ค่ะ
เออหนูอ่ะเป็นลูกของญาติเขาเหรอ
ใช่ค่ะเพราะว่าพี่
แล้วญาติ
ไม่ใช่เลยค่ะ
ศักดินเจรัตนา
อ้าว
อย่าพูดเลยนะชีวิตจริงเรารู้
แล้วคนนี้เป็นลูกใครอ่ะ เป็นลูกใครอ่ะ
เขามีเจ้าของเจ้าของหนึ่งไม่ใช่มึงหรอก
เขามีเจ้าของแล้ว
ใช่
แล้วเจ้าของนั้นคือใครอ่ะ
กูไม่ตอบมึงหรอก
ผมอยากรู้ป่ะ
ใช่
มึงเป็นไอ้ชาวบ้านแล้วมาบัญชาการในบ้านนี้
อืม
เดี๋ยวก่อนฟ้าฟ้า
อย่าเชื่อเลยนะ
ฟ้า
ค่ะ
ศักนินลัดดาวาสนาดานายมาโนด
วัฒนาดานัยมาโน
ปอน
รัตนา
รัตนาวัฒนาสาย
ปอนขยับกล้อง
สายลง
ลุ่ง
ปอนขยับกล้อง
ชื่อไอ้คนนี้ไม่มีเลยพระเอาสงสับเลยเนี่ย
ค่ะ
รัตนาแล้วผู้อยู่นั้นพ่อแม่เขาชื่ออะไรอ่ะอยากรู้จัก
โอ้กูไม่ต้องพูดกับมึงหรอก
อืม
ไม่ผมอยากรู้จักพ่อแม่เขาไง
มึงไม่ต้องมาอยากรู้จักเราเพราะกูไม่รู้จักมึง
อืม
ผมจะไปสู่ขอผู้หญิงคนนั้น
ได้เหรอเจ๊
ฮะ ป้าผมจะไปสู่ขอผู้หญิงคนนั้นน่ะ
มึงดีแต่ปากมาพูด
อ้าวจูบให้ดูเลยนะป้าเนี่ยผมรักเขาจริงๆ
อุ้ยอย่าทำอย่างนี้เจ๊จะช่วยด้วย เจ๊
อืม
อืม
เอาทุกตีนตีมันนั่นเนี่ย
อืม
ที่รักเขารักตัวเองนะ
อืม อย่าไปเชื่อเลย
จะอ้วก
ขี้เล
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะซื้อ
อย่าเชื่อนะ
เดี๋ยวเขาจะซื้อทองแบบรัตนาให้นะที่รัก
อย่าไปเชื่อมันเลยหน้าตาอย่างเงี้ย
อืมไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อค่ะ
โง่น้องเขาเอาแอบอย่างนี้แล้วนะ
อืม
ก็ไม่ซบหน้ากับมึงหรอก เพราะหน้าคือต้นตีนอ่ะ
ที่รักเดี๋ยวเขาจะไปซื้อทองให้แบบรัตนานะ
นี่มาแขวนแล้วทำไมเนี่ยเนี่ย
ทำทำไม
เดี๋ยวชีวิตจริงก็จะเกิดแล้วนะเนี่ยใจเป็นอย่างนี้แล้ว
อืม
ที่รักเดี๋ยวเขาจะซื้อสร้อย ซื้อแหวน
มึงไม่ต้องมา เขาเรียกที่รักนะมึงเป็นเขาเป็นควาย
จะอ้วกเลยใช่นะ
ที่รักจ๋าเขาสัญญานะเขาจะซื้อเส้นใหญ่แบบรัตนาเลย
อุ้ย
ส่งแขนให้มันทำไมล่ะ
เขาเอาไปเอง ตีนะ อย่า
หน้าตาขี้เหร่
เป็นผัวหนูได้เหรอ
ไม่สมกันเลย
โอ้
เป็นตีนกับหัว
ใครสอนแกพูดอ่ะ
พระโดนใจให้พูดเพราะพระหมั่นไส้คนประเภทนี้
ก็รู้อะไรบ้างเลย
หกจะหกพันแล้วพี่หกพันแล้วพี่หกพันสอง
เป็นตีนกับหัว อุ้ยแกคิดได้ไงอ่ะ
ที่รักอย่าไปเชื่อผู้หญิงคนนั้นนะ
ไปเชื่อมันทำไมแล้วเนี่ย
อุ้ยปล่อยเลยอย่า
หน้าอย่างก็ควาย
เดี๋ยวเขาซื้อสร้อยต้นโตๆแบบนั้นให้รักเขาเถอะ
ไอ้ส้นตีน
อย่าไปอย่าไปฟังผู้หญิงคนนั้นผู้หญิงนั้นเป็นคนไม่ดีด่าเขาทุกวัน
อืม
ไปตามใจมันเลยนะมือน่ะ
เลย
ปล่อยปล่อย
ไปเอาขี้ให้มันดม
ที่รัก
ป้าโดนใจนะเชื่อไว้นะ คนดีๆเขานิ่งเฉยกันไอ้นี่แหลกลาน
ที่รัก ที่รักอย่า
อ้วกจะแตก
ที่รักเป็นญาติกับคนนี้เหรอ
ใช่นี่พี่สาวหนู
แล้วทำไมที่รักสวยทำไมคนนั้นไม่สวยเลยอะ
อันนี้สวยนะดูดินี่เจ๊เขาสวยนะ
ไอ้นี่หน้าเหมือนควาย
นิสัยไม่ดีด้วยด่าหยาบคายมากเลยที่รัก
เจ๊สุภาพอย่าว่าเจ๊นะ
กูด่ามึงคนเดียวในชีวิตเนี่ย
ใช่
เนี่ยเขาเรียกเขาจะซื้อทองเส้นโตๆให้ที่รักนะ
มึงไม่ต้องมาชี้นิ้วอย่างนี้แล้วไอ้ควาย เจ๊ดัดพูดพระสอน เพราะว่าเจอคนประเภทนี้พระสงฆ์พูดรัตนาพูดอย่างนี้อย่างนี้นะโอ้โหสอนเราหมดเลยเป็นเพื่อนกับพี่โนด
จ้า อื ม ใช
ที่รักเขาหยาบคายมาก
่
ให้เขาจบทำไมแล้วน่ะ
ที่รัก
โอ้ยอย่าโดน
ที่รักได้โปรดเขารักตัวเองนะที่รัก
มันแต่งเรื่องในบ้านเนี่ย
เออ
ที่รักถ้าญาติที่รักเป็นแบบนี้เขาไม่คบเขาตบปากเลยนะ
มาตอบกูสิ
อันนี้สวยแดะเออ
มา
มาเดะมาเดะ
เดี๋ยวให้พี่โนดพี่ศักดิน
อืม
พี่ดนัย
ที่รักที่รัก
ไปไกล
โอ้โหกูอ้วกจะแตก
ที่รัก